สวัสดีค่ะ อยู่กับโบกี้พัทรีค่ะ ฝรั่งเศสเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของแฟชั่น สินค้าแบรนด์เนม แล้วก็อาหารสุดเลิศรสค่ะ แต่ท่ามกลางความหรูหราเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าชาวฝรั่งเศสทั้งประเทศจะร่ำรวยไปเสียหมดค่ะ แต่ฝรั่งเศสยังเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่มีอัตราความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนและคนรวยอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ท่ามกลางเสียงเพลงที่ดังกระหึ่ม แต่บนม้านั่ง ชายคนหนึ่งนอนหลับอยู่ ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา เรารู้จักชื่อของเมืองคานส์ในฐานะเมืองติดชายทะเล ความสวยงามโดดเด่นจากการผสมผสานระหว่างบรรยากาศริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่หรูหรา กับเสน่ห์ของเมืองประวัติศาสตร์ ถนนโครเซตที่เต็มไปด้วยร้านแบรนด์เนมและโรงแรมหรู และการเป็นศูนย์กลางของเทศกาลภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ในมุมหนึ่งที่เราอาจจะไม่รู้จักคานส์เท่าใดนัก ที่นี่เป็นเมืองที่มีอัตราความยากจน 21% สูงกว่าค่าเฉลี่ยความยากจนของประเทศฝรั่งเศส ณ ตึกเล็กๆตรงนี้คือสมาคมแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมีอาหารและเสื้อผ้าคอยแจกจ่ายให้แก่ผู้ยากไร้สัปดาห์ละ2 ครั้ง
Mais il est bien. Alors, on est vraiment au cœur de Cannes. Hein, si vous voyez, là, on a donc l'église de Bon Voyage et vous avez juste une rue derrière, il y a le festival.
แม้จะตั้งอยู่ใจกลางเมืองคาน จุดที่น่าจะมีแต่ความหรูหราร่ำรวย แต่ทุกครั้งที่มีอาหารแจกจ่าย จะมีผู้คนจำนวนมากมารอรับ
Je suis retraité, je fais 900 euros par mois et je n'ai pas le droit à d'autres aides. À d'autres aides. J'ai demandé, on m'a dit que j'étais assez aisé avec ce que je touchais. Et il y a des mois où j'n'y arrive pas, quand j'ai tout payé, il y a des mois où j'ai rien à manger.
ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2025 เมืองคานเปิดฉากเทศกาลภาพยนตร์อย่างยิ่งใหญ่ มีนักแสดง เซเลบริตี้คนดัง และประชาชนมากมายที่เดินทางมา แต่ในความยิ่งใหญ่สุดอลังการ ชายหาดที่สวยงาม สำหรับคนเร่ร่อน พวกเขาบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ถูกพรากสิทธิ์ไป มุสตาฟาชายเร่ร่อน เขาใช้ชายหาดเป็นพื้นที่พักพิงและดำรงชีวิตประจำวัน ทั้งอาบน้ำในห้องน้ำสาธารณะ และลงไปว่ายน้ำเพื่อคลายร้อน แต่ตอนนี้เมื่อชายหาดถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาล เขาจึงไม่สามารถเข้าไปใช้ได้
Faut aller se cacher. Comme ça, on ne te voit pas. Pour l'image de Cannes. Parce qu'il n'y a que des riches ici. Les riches, ils ne veulent pas voir les SDF. C'est ça le pire.
สำนักงานสถิติแห่งชาติฝรั่งเศสเปิดเผยรายงานที่ระบุว่า ความเหลื่อมล้ำทางสังคม และอัตราความยากจนในฝรั่งเศส ทวีความรุนแรงขึ้นจนแตะระดับสูงสุด นับตั้งแต่ปี 1996 โดยในปี 2023 มีชาวฝรั่งเศสถึง 15.4% ของประชากรทั้งหมดที่อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน หรือคิดเป็นเกือบ 10 ล้านคน ซึ่งหมายถึงมีรายได้ต่ำกว่า 1,300 ยูโรต่อเดือน หรือประมาณ 48,640 บาท ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นกว่า 650,000 คน ภายในเวลาเพียง 1 ปี แนวโน้มดังกล่าวไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ เพราะมีตัวชี้วัดอื่นๆ ที่สะท้อนสัญญาณอันตราย เช่น จำนวนครัวเรือนที่ถูกตัดไฟฟ้าหรือแก๊สจากการค้างชำระ ซึ่งมีมากกว่า 1 ล้านครั้งในปีที่ผ่านมา สาเหตุหลักมาจากภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในปี 2023 รวมถึงการถดถอยทางเศรษฐกิจของบางกลุ่มประชากร เช่น ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว และผู้ประกอบการรายย่อย ที่ไม่ได้รับความคุ้มครองเพียงพอจากนโยบายสังคม นักเศรษฐศาสตร์บางรายวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐบาลว่าไม่เพียงพอที่จะรับมือวิกฤต และรัฐบาลไม่ได้ปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือสังคมและสวัสดิการครอบครัว อีกทั้งยังยกเลิกภาษีความมั่งคั่ง ซึ่งทำให้โครงสร้างภาษีไม่เอื้อต่อการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ แต่ความเหลื่อมล้ำที่เห็นได้ง่ายที่สุด คือในทุกช่วงฤดูร้อนของปีที่คลื่นความร้อนแผ่ปกคลุมปารีส แต่ปีนี้ร้อนกว่าปกติ หลายพื้นที่อุณหภูมิอาจสูงเกิน 40 องศาเซลเซียสด้วยซ้ำไป เหล่าคนไร้บ้านแทบทนไม่ไหว ท่ามกลางอุณหภูมิที่พุ่งสูง เจ้าหน้าที่กาชาดฝรั่งเศสกำลังลงพื้นที่ย่านชานกรุงปารีส และพวกเขาจะทำงานต่อเนื่องไปจนถึงตีสอง จากคนไร้บ้านราว 200 คนที่ทีมอาสาสมัครติดตามอย่างสม่ำเสมอ มีถึง 35 คนที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูง ทีมภาคสนามจึงต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด พวกเขาไม่เพียงแจกจ่ายน้ำดื่ม กาแฟ และซุป เพื่อบรรเทาความหิวและดับกระหาย แต่ยังคอยตรวจสอบสัญญาณอันตรายที่เกี่ยวข้องกับคลื่นความร้อน ซึ่งอาจคุกคามชีวิตได้โดยตรง
Là, on lui a donné une casquette, vu les températures, on lui a donné de l'eau fraîche, on lui a fait un café, parce qu'il a voulu, un café sans sucre. Puis on lui a donné un colis alimentaire, histoire de du jus, histoire de se dépanner pour demain matin, des trucs comme ça, voilà. Avec des caleçons, du change, chaussettes, caleçons.
คลื่นความร้อนสามารถทำให้เกิดอาการป่วยได้ และเลวร้ายที่สุดถึงขั้นเสียชีวิต และกลุ่มความยากจน คนไร้บ้าน คือกลุ่มที่เปราะบางที่สุด และวิธีคลายร้อนของพวกเขาก็ไม่ได้มีให้เลือกมากนัก
Vous restez là, vous faites quoi, vous?
Non, je fais pas grand-chose.
Et vous?
Il fait trop chaud.
Et pour vous rafraîchir, qu'est-ce que vous arrivez à faire?
Non, de l'eau, je bois de l'eau.
แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนไร้บ้านในฝรั่งเศส เป็นคนที่มีบ้านอยู่ แต่เป็นผู้ที่ไม่ได้มีฐานะดีมากพอจะเลือกอะไรได้มากนัก ความเหลื่อมล้ำก็ปรากฏให้เห็นขึ้นในช่วงฤดูร้อนอยู่ดี ที่นี่ชุมชนโอแบวิลลิเย่ อากาศที่ร้อนจัดกำลังสร้างปัญหาให้กับมิเชล หญิงวัย 66 ปี เธอเกษียณการทำงานแล้ว และทุกวันนี้อาศัยอยู่ในบ้านเอื้ออาทรที่จัดสรรให้แก่ผู้มีรายได้น้อย อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีโครงสร้างฉนวนกันความร้อนบกพร่อง และภายนอกเป็นคอนกรีตทั้งหมด ส่วนระเบียงที่คิดว่าจะพอได้ออกไปรับลมบ้าง ก็ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะความร้อนอบอ้าวที่สั่งสมอยู่รอบด้าน ดังนั้นเธอจึงต้องหาวิธีคลายร้อนเอง
Extérieur
เช่นในตอนเช้าที่อากาศยัง
et un balcon qui n'est pas accessible à cause de la chaleur.
เย็น อยู่ เธอจะตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่าง และรดน้ำตรงระเบียงเล็กน้อย เพราะพื้นทั้งหมดเป็นคอนกรีต พอตกบ่าย เธอก็ต้องเปิดเครื่องทำความเย็นเพื่อให้หายใจได้ แต่ก็ยังร้อนอบอ้าวจนแทบทนไม่ไหว เพราะเครื่องทำความเย็นแบบที่ใช้เป็นระบบใช้น้ำระเหยช่วยลดอุณหภูมิ ไม่ใช่เครื่องปรับอากาศ แต่ห้องเช่าแห่งนี้มีราคาถึง 715 ยูโรต่อเดือน หรือราว 26,798 บาท ขณะที่รายได้เฉลี่ยขั้นต่ำของชาวฝรั่งเศสอยู่ที่ 1,747 ยูโรต่อเดือน หรือราว 65,485 บาท มาตรฐานสากลมักจะแนะนำว่าค่าเช่าไม่ควรจะเกิน 30% ของเงิน เดือนเพื่อไม่ให้
Après mon hospitalisation de 6 mois
ผู้เช่ารับภาระที่หนักจนเกินไป ดังนั้นด้วยราคาขนาดนี้ที่คิดเป็นเกือบ 50% ของรายได้เฉลี่ยขั้นต่ำของชาวฝรั่งเศส มิเชลก็คาดหวังว่าเธอควรจะได้บ้านที่ดีกว่าบ้านที่เหมือนเตาอบหลังนี้
Les fenêtres sont ouvertes, c'est un four, quoi, puisque à l'est, le soleil se lève, à l'ouest, le soleil se couche, et comme on est est-ouest, le matin, c'est intenable dans les chambres, et l'après-midi, c'est intenable dans les... Alors aujourd'hui, c'est pas une journée canicule, puisque
มิเชล ตัดสินใจลงชื่อในโครงการบ้านเพื่อผู้สูงอายุ
Météo France a annoncé que ça baissait. Il est 14 heures.
โดยมีบ้านที่มีเครื่องปรับอากาศ แต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะได้รับเลือก และไม่ใช่ทุกคนที่จะมีบ้านอยู่ เรื่องเศร้าเรื่องนี้เกิดขึ้นทั่วโลก เช่นเดียวกันกับฝรั่งเศส ตัวเลขของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคนไร้บ้านคาดการณ์ว่า น่าจะมีคนไร้บ้านในฝรั่งเศสมากกว่า 300,000 คน เนื่องจากฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีคนไร้บ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการอาจจะมีมากกว่า 300,000 คนด้วยซ้ำไป ดังนั้นในปี 2024 ค่ะ ที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนนะคะ รัฐบาลต้องมีการจัดหาบ้านการกุศลให้กับกลุ่มคนไร้บ้านค่ะ กรกฎาคม 2024 ก่อนมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนณกรุงปารีสจะเริ่มขึ้นไม่นาน คณะทำงานที่ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและองค์กรออโรราเดินขึ้นไปยังอาคารหลังหนึ่ง ซึ่งมันถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นที่พักของผู้ไร้บ้าน ที่นี่ตั้งอยู่ในเขตที่ 14 ของกรุงปารีส และเพราะโอลิมปิก พื้นที่ต่างๆถูกปรับเปลี่ยนเพื่อใช้สำหรับการแข่งขัน และอำนวยความสะดวกต่างๆ คนไร้บ้านเหล่านี้จึงไม่มีที่จะซุกหัวนอนตามริมข้างทางอีกต่อไป กรุงปารีสมีการประกาศสัญญาว่าจะจัดหาที่อยู่อาศัยถาวรให้กับผู้ไร้บ้านที่ถูกโยกย้ายเพราะการแข่งโอลิมปิก แต่หลายองค์กรด้านสังคมมองว่ามาตรการดังกล่าวยังไม่เพียงพอ และวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหมือนการทำความสะอาดไม่ให้มีคนไร้บ้านอยู่เพื่อสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้พบเห็น
Moi, je suis contente.
ภายในอาคารหลังนี้ห้องพักคือห้องเล็กๆที่มีหน้าต่าง1บาน เตียงสีเหลืองขนาดเล็กสำหรับ1คนนอน ตู้เสื้อผ้าสีเหลือง1ใบ โต๊ะและเก้าอี้1ชุด ส่วนภายนอกมีห้องน้ำรวมและครัวที่ใช้ร่วมกัน
Que après, je ne sais pas ce qui va arriver. Voilà. Pour l'instant, je suis bien. Il manque ici un lavabo, la chaudière, l'eau froide. Ça, on peut parler des avantages et des inconvénients. L'action sociale, elle est bien. J'étais bien accueillie avec la responsable.
ในปี 2024 กรุงปารีสยืนยันว่าได้เปิดที่พักถาวรจำนวน 300 แห่งใกล้พื้นที่จัดการแข่งขันสำหรับคนไร้บ้านแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอ ในปี 2022 มีการคาดการณ์ว่ามีคนไร้ที่อยู่อาศัยในฝรั่งเศสประมาณ 330,000 คน และถัดมาในปี 2025 ข้อมูลระบุว่าในฝรั่งเศสมีคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 20,000 คน รวมเป็นประมาณกว่า 350,000 คน ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นปัญหาใหญ่ในฝรั่งเศส โดยเฉพาะในกรุงปารีสเมืองหลวงที่ราคาทะยานขึ้นทุกปี ในฝรั่งเศสมีบ้านเรือนอย่างน้อย 600,000 หลังที่ถูกจัดว่าไม่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัย ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยได้ ที่นี่เมืองแซงเดนีเมืองสำหรับชนชั้นแรงงานตั้งอยู่ชานกรุงปารีส ที่นี่เป็นหนึ่งในหมู่บ้านโอลิมปิกสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2024 แต่บ้านของเอกชนราว1 ใน 5 ถูกจัดว่าอยู่ในสภาพต่ำกว่ามาตรฐาน เบลเคลียร์พนักงานรักษาความปลอดภัยเช่าห้องสตูดิโออยู่ในย่านนี้และบ้านของเขาก็ถูกจัดให้เป็นที่อยู่อาศัยที่ไม่เหมาะสมเช่นกัน เพราะเมื่อเปิดประตูเข้าไปห้องแสนคับแคบก็ปรากฏให้เห็นข้าวของถูกยัดลงไปในทุกที่ที่พอจะมีช่องว่าง
Et je dors pas bien la nuit. Des fois, tellement le froid, je préfère que je reste à l'extérieur. Des fois, 2 heures du matin, 3 heures du matin, je sors avec mon chien. Je reste 1 heure, 2 heures à l'extérieur. Mieux que je reste à l'intérieur.
ห้องนี้ยังไม่มีห้องครัวที่เหมาะสม นั่นทำให้เมื่อถามว่าถ้าเขาสามารถย้ายไปที่ใดก็ได้ เขาอยากจะไปไหน และที่พักแบบไหนที่เขาอยากอยู่ คำตอบก็คือที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่
Si là, demain, vous pouviez déménager où vous vouliez, vous iriez où? Où il serait comment votre appartement?
Normal, comme tout le monde. Appartement comme tout le monde. Appartement, normalement, il y a une cuisine à part. Il y a une salle de bain propre. Il y a une chambre pour moi. Il y a un petit balcon pour mon chien. C'est pas une vie ici. C'est pas une vie. Je préfère mourir mieux que rester ici.
จริงๆ แล้วบ้านที่ไม่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยหรืออยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม กฎหมายฝรั่งเศสกำหนดให้เจ้าของต้องซ่อมแซมก่อน แต่ในทางปฏิบัติเจ้าของบ้านจำนวนมากกลับไม่ยอมทำตาม และโยนความผิดให้แก่ผู้เช่า ถึงแม้จะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่เจ้าของก็ยังไม่สนใจ พวกเขาเพิกเฉย ปล่อยให้เวลาผ่านไป ท้ายที่สุด ผู้เช่ามักย้ายออกหลังจากอยู่เพียง 2-3 ปี โดยเฉพาะเมื่อห้องนั้นมีสภาพไม่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นเจ้าของบ้านก็แค่รอผู้เช่าใหม่เข้ามา และวงจรก็วนกลับไปเหมือนเดิม
Il y a aussi la montée de la pauvreté depuis quelques années. Le Covid y a participé. Et puis la pénurie de logement. L'habitat indigne, c'est le résultat de cette pénurie de logement. Et tant qu'on aura ça, tant qu'il y a des gens qui seront refusés aussi nombreux par les bailleurs sociaux, où est-ce qu'ils vont? Le marché privé, il est extrêmement cher, donc vous allez sur un sous-marché qui est moins cher, mais qui est dans des très mauvaises conditions. Donc c'est ça qui, il faut, à la fois, il faut davantage résorber l'habitat indigne, et puis il faut arrêter de l'alimenter avec toutes ces mesures de coupe dans les APL, de baisse de la production de logements sociaux, d'expulsion locative qui atteignent un niveau qu'on n'avait jamais connu auparavant, et puis de maintien dans la précarité de 700, 800 000 personnes sans papier, qui évidemment vont être la proie des marchands de sommeil.
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็แทบไม่มีเครื่องมือทางกฎหมายที่เพียงพอ จะบังคับให้เจ้าของบ้านเหล่านี้ดำเนินการแก้ปัญหาได้จริง ดังนั้นสำหรับคนมีรายได้น้อย พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกมากนัก ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลักที่สร้างความยากจนให้กับคนในฝรั่งเศสนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะที่รัฐบาลมีปัญหาหนี้สาธารณะค่อนข้างสูงนะคะทำให้รัฐบาลต้องรับมือด้วยการประกาศใช้มาตรการรัดเข็มขัดไปเสียหมดค่ะ แต่มาตรการดังกล่าวก็สร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนนะคะ เนื่องจากว่ามันทำให้พวกเขาขาดรายได้ค่ะ หากคุณเคยเดินทางไปฝรั่งเศส และเจอกับบริการสนามบินที่ล่าช้า หรือแม้กระทั่งรถใต้ดินหยุดให้บริการ แสดงว่าคุณมาถึงฝรั่งเศสแล้ว ประเทศที่เกิดการผละงานประท้วงอยู่บ่อย การประท้วงที่เกิดขึ้นมีเป้าหมายเพื่อต่อต้านการลดงบประมาณของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง ท่ามกลางวิกฤตขาดดุลและหนี้ล้นตัว เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2025 สหภาพแรงงานหลายสิบแห่ง รวมตัวประท้วงและผละงาน ทั้งในปารีส ลียง ริว มาเซย์ เพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจของนโยบายเศรษฐกิจ
Ouais, c'est toujours même de faire les efforts, on nous menace de supprimer des congés, également sur l'assurance maladie, de nous prendre encore, de moins nous rembourser. Enfin, c'est toujours des menaces, c'est jamais de nous dire, de nous donner un peu d'avenir, un peu d'espoir. Et en ce moment, on a quand même un peu besoin d'espoir. Et on nous dit juste, travaillez plus, et puis on verra si on vous paye plus en plus. Alors.
ความไม่พอใจครั้งใหม่ของประชาชนเริ่มขึ้น หลังจากที่นายกรัฐมนตรีฟองซัวไบลูลาออก หลังมีการลงมติไม่ไว้วางใจเขา หลังจากนั้นมาครงก็เลือกเซบาสเตียนเลอคนูขึ้นมาเป็นนายกคนใหม่ ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนยิ่งขึ้นไปอีก ภายในเวลาไม่ถึง 2 ปีฝรั่งเศสต้องเปลี่ยนนายกถึง 5 คน ซึ่งถือเป็นสถานการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อน ยิ่งกว่ายุคความวุ่นวาย หลังสงครามของกรุงโรมซะอีก และหลังจากดำรงตำแหน่งได้เพียง 26 วัน ก็ประกาศลาออกจากนายกรัฐมนตรี ในขณะที่ความนิยมของมาครงเริ่มเสื่อมถอย ปัญหาหลักมาจากนโยบายเศรษฐกิจของเขาที่ประชาชนไม่พอใจ แต่แท้จริงแล้วปัญหาของฝรั่งเศสสะสมมานานกว่านั้น รัฐบาลฝรั่งเศสใช้จ่ายเงินมากกว่าที่หามาได้เป็นเวลานานหลายทศวรรษ ส่งผลให้ต้องกู้ยืมเพื่อครอบคลุมงบประมาณ รัฐบาลฝรั่งเศสระบุว่าหนี้สาธารณะอยู่ที่ 3.345 ล้านล้านยูโร หรือคิดเป็นถึง 114% ของ GDP ในช่วงต้นปี 2025 ตัวเลขนี้เป็นหนี้สาธารณะที่สูงเป็นอันดับ 3 ในเขตยูโรโซน รองจากกรีซและอิตาลี และเทียบเท่ากับหนี้เกือบ 50,000 ยูโรต่อพลเมืองฝรั่งเศส 1 คน การขาดดุลงบประมาณเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ 5.8% ของ GDP และคาดว่าปีนี้จะอยู่ที่ 5.4% ดังนั้นหนี้สาธารณะจะยังคงเพิ่มขึ้นต่อไป เนื่องจากการกู้ยืมเพื่อชดเชยส่วนที่ขาด แต่เมื่อคนรวยรวยล้นฟ้า ประชาชนก็จับจ้องไปที่เหล่ามหาเศรษฐีทั้งหลาย เพราะในฝรั่งเศส อดีตเคยมีภาษีความมั่งคั่งที่เก็บจากคนรวย ฝรั่งเศสเริ่มใช้ภาษีความมั่งคั่งหรือที่เรียกว่า ISF มาตั้งแต่ปี 1989 โดยจัดเก็บจากบุคคลที่มีมูลค่าสุทธิสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด เป้าหมายสำคัญคือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ อย่างไรก็ตามภาษีดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีความซับซ้อน และอาจส่งผลให้การลงทุนไหลออกนอกประเทศ ต่อมาในปี 2017 รัฐบาลฝรั่งเศสได้ยกเลิก ISF และแทนที่ด้วยภาษีทรัพย์สิน โดยให้เหตุผลว่ามาตรการใหม่นี้จะยังคงสร้างรายได้ให้กับรัฐ ขณะเดียวกันก็ช่วยลดภาระภาษีของผู้มีความมั่งคั่ง แต่ในวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหม่ ชาวฝรั่งเศสเรียกร้องให้นำภาษีคนรวยกลับมาใช้ใหม่ เพราะรายงานล่าสุดเผยว่า มหาเศรษฐี 500 อันดับแรกของฝรั่งเศส ถือครองทรัพย์สินรวมกันมากถึง 1.228 ล้านล้านยูโร ขณะที่ประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันด้านงบประมาณ โดยต้องจ่ายดอกเบี้ยหนี้สาธารณะถึง 60,000 ล้านยูโร และรัฐบาลกำลังมองหามาตรการเพื่อจัดหาเงินเพิ่มอีก 40,000 ล้านยูโร ในงบประมาณปี 2026
C'est une taxe qui est super importante parce qu'elle va permettre de rétablir un système qui est aujourd'hui dysfonctionnel, qui est notre progressivité de l'impôt. C'est-à-dire que normalement, plus on a les moyens, plus on doit payer une plus grande part d'impôt. Et c'est plus vrai aujourd'hui pour le top du top des ultra-riches.
นักวิเคราะห์บางรายตั้งคำถามถึงความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้าง โดยชี้ว่าในขณะที่ประชาชนต้องรับภาระทางการคลัง กลุ่มคนเพียง 500 คนกลับถือครองทรัพย์สินมหาศาลเกินกว่า 1.2 ล้านล้านยูโร แม้ไม่ใช่แค่ฝรั่งเศสที่ประสบปัญหารวยกระจุกจนกระจาย แต่วิกฤตที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสน่าจะสะท้อนให้เห็นถึงตัวอย่างได้เป็นอย่างดี ภาพที่ผู้คนแห่ซื้อกระเป๋าสุดหรูภายในร้านดัง ขณะที่ถัดออกไปเพียงไม่กี่ซอยเหล่าคนจนต่อแถวเพื่อรอรับอาหารหรือกระเป๋ามือสองฟรี ภาพเหล่านี้ล้วนตอกย้ำให้เห็นชัดเจนถึงความแตกต่างระหว่างฐานะ ชนชั้น ที่ถึงแม้บางครั้งเหล่าคนรวยไม่ได้มีความผิดอะไรเลยกับความร่ำรวยของพวกเขา แต่ความแตกต่างก็ทำให้เราที่มองเห็นอดจะฉุกคิดไม่ได้จริงๆ ว่านิยามของคำที่ว่ารวยล้นฟ้าและจนจนจมดินเป็นอย่างไร